เราก็เหมือนกัน นะ นั่นแหละมีผักชีกับ กวางตุ้งดอกแล้วก็กระหล่ำกำลังงาม นะ นั่นแหละคุณโยมไว้แปลงเล็กๆสองแปลงไว้เวลา ฉันภัตตาหารเผื่อมีน้ำพงน้ำพริกคุณโยมถวายมาหรือไม่มีเราก็ พูดง่ายๆเมื่ออายุสูงวัยขึ้นน้ำพริกเป็นสิ่งสำคัญ บ่มีนะบ่มีเจียวบ่มีพริกเจียวเนี่ย ฉันเข้าบ่ได้ดอก ที่กินซื่อๆฉันซื่อๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเราฉันอาหารไม่ได้ มันก็เปรียบเสมือนกับคนที่ ตายไปแล้วนั่นแหละคุณโยม เพราะอะไร เพราะว่าคนตายเท่านั้นนะที่กินข้าวไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่เราพูดเคยพูดไปหลายๆรอบว่า นี่แหละ เมื่อเรานั้นน่ะ ดูแลบิดามารดาเนี่ยณตอนนี้ที่มีชีวิตอยู่ดูแลท่านให้ดี หากับข้าว อาหารอร่อยๆให้ท่านทาน เราจะมีความสุขตอนนั้นทีเราได้บุญได้กุศล แล้วทีนี้ผลบุญนั้นน่ะมันจะย้อนกลับขึ้นมาลูกหลานน่ะ เขาเห็นเราทำ เขาก็จะปฏิบัติตามทำตาม ถ้าเขาไม่ทำตามผลบุญนั้นก็จะส่งผลให้เรา ในภพภูมิชาติหน้าก็ได้ ก็เป็นได้ ถ้าเรายังเชื่ออยู่ในการเกิดการแก่การเจ็บการตายคือวัฏฏะสงสาร เราไม่สามารถที่จะบรรลุนิพพานนิพพานคือการหลุดพ้น ของห้วงของการเกิดเวียนว่ายตายเกิด เราอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้เราอาจเกิดเป็นน้องเหมียวน้องแมวน้องสุนัขน้องไก่น้องกา น้องวัวน้องควายไปน้องหมู ไปอย่างนั้นนะ อันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรใช่ไหมนั่นแหละ เพราะผลบุญนั้นที่เราได้ทำนั้นน่ะส่งผลให้เรานั้นได้เห็นใช่ไหมว่าการที่เรานั้นน่ะเห็นไหมไปเคาะข้างโลงอ่ะก๊อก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  แม่จ๋ามากินข้าวเด้อ พื้นที่ได้กินบ่ล่ะ ก๊อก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 พ่อจ๋ามากินข้าวเด้อพื้นที่ได้กินบ่ล่ะบ่ บ่แล้ว นะ อาหารที่ท่านเคี้ยวอร่อยเคี้ยวง่ายก็สรรหามาให้ท่านทานท่านชอบสิ่งไหน สังเกตดูเอาไม่ต้องถามพ่อจะกินนั่นบ่พ่อจะกินนี่บ่แม่จะกินนั่นบ่แม่จะกินนี่บ่ สังเกตเอาว่าท่านชอบแบบไหนลักษณะไหนเราก็หามามันจะเป็นความภูมิใจว่าอย่างน้อยๆลูกคนหนึ่งดูแลใส่ใจบิดามารดา ท่านจะได้มองออกเอาใจเข้ามาใส่ใจเราเหมือนกับที่ว่าคุณโยมเข้ามาหาเราเนี่ย คุณโยมมีความ เคารพนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเข้ามาดูเราเนี่ยเพื่อ ได้รับความรู้ไปบ้าง ไม่มากก็น้อย หรือจะเป็นคุณโยมเข้ามาเนี่ยนะช่วยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นความรักความสามัคคี มันเป็นลักษณะนี้ เหมือนกับเราดูแลบิดามารดา แล้วก็วางอย่างที่เราว่าเดินไปเลยทำไมตอนที่เราไปดูแปลงสวนผักเราบอกว่า เราคิดอยู่ว่าเวลาคนนั้นเสียชีวิตหรือคนนั้น ตายล้มหายตายจากกันไปเนี่ย มันเหมือนกับคนที่เรานั้นนะไม่ได้เจอกัน เหมือนเราเนี่ยไม่ได้เจอคุณโยมที่เข้ามาอยู่ในบ้าน เหมือนกับคุณโยมไม่ได้เห็นเราขึ้นนั่ง live stream เทศอยู่ตอนนี้ มันลักษณะเดียวกัน เพียงแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่างที่เราบอกว่า มรณัมปิทุกขังเนี่ย ความตายก็เป็นทุกข์ มันทุกข์อยู่ตรงนี้คือว่า แล้วทำไม ไม่เห็นเลย อย่างนี้ ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อก็แล้วกัน ใครเห็นท่านพ่อนายพลบ้าง คุณน่านนครนั่นนะเราไม่เห็นนานแล้ว หายไปไหน นะพี่อยู่นะ ขออนุญาตเอ่ยถามหน่อย เราไปบ้านไหนไม่เห็นเลย ทุกวันนี้หายไปไหน อย่างนั้นแหละ อยู่ในบ้าน YouTube เดียวกันนะหายไปเนี่ย เอาเราสงสัย นี่คือความรักความสามัคคี เราจะไป เจอที่ไหนไม่มี เรารู้อยู่แค่ว่าอยู่ที่ ในตัวเมืองเลย อยู่ในซอยอะไรไม่รู้ อยู่ข้างๆ ใกล้ๆ น่าจะประมาณสนามบิน เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมแม่ทองใบนี่แหละ คืออยู่ด้วยกันมานาน มันทำให้เรานั้น มีความรู้สึกนึกคิด แล้วก็มีความ คิดถึงกันและกันนะ
สี่คนสี่
นี่ท่านอาจารย์มหาพอดีอะ